สวัสดีครับ อยู่กับเกม Path of Exile อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำอีกหนึ่งสายที่ขอเข้ามานะครับ นั่นก็คือ Cyclone Discharge ตอนแรกก็ว่าจะไม่ทำนะครับ เพราะว่าเป็นสายที่เล่นค่อนข้างยากพอสมควร แล้วก็ใช้งบในการเล่นค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ก็มีคนมาขอนะครับว่าให้ทำ COC Discharge แบบประหยัดให้หน่อย อยากเล่นมากนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ สายนี้เป็นสายที่ผมเล่นทิ้งไว้ไม่ค่อยได้เล่น เพราะว่าขาดไอเทมบางชิ้นนะครับ และยังไม่ได้ซื้อสักทีนะครับ คือว่าดองไว้นั่นแหละ จุดเด่นของสายนี้ครับ เล่นยากตายง่ายครับ ใช้ทุนสูง แต่ทุกปัญหาจะหมดไปนะครับ ถ้าคุณมีงบในการเล่นหนาพอสมควร แถมอีกอันนะครับ แสบตานะครับ ผมเล่นได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็แย่แล้วครับ ไม่รู้ว่าเป็นด้วยอายุหรือเปล่า สำหรับสายวันนี้ที่เราจะเล่นครับ ฝรั่งเขาเรียกว่า Fafnir ครับ หรือว่าการเลียนแบบว่ามีค้อน mjolner นะครับ หรือว่าค้อนทอที่เราเรียกกันนะครับ มันก็ไม่ถึงขนาดว่าขนาดเหมือนขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ามันก็เล่นได้นะครับ ขอเรียกสายนี้ว่า Discharge แบบพอเพียงแล้วกันนะครับ ส่วนฝรั่งจะเรียกอะไรก็เรื่องของมันนะครับ เฟกนง Fafnir ก็เรื่องของมันนะครับ สำหรับการเล่นในช่วงแรกของเกมต้นเกมนะครับ อาจไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตีมอนไม่ค่อยเข้านะครับ ตัวละครตายง่ายนะครับ Discharge จะใช้ได้ดีจริงๆ เมื่อเลเวลประมาณ เจ็ดสิบ ขึ้นไปนะครับ ด้วยการอัพสกิลและใส่ไอเทมของตัวละครนะครับ การเล่นช่วงแรกให้ใช้สกิลอื่นเก็บเลเวลไปก่อนนะครับ สกิลสาย สกิลระยะประชิดหรือว่าสกิลธนูก็ได้นะครับ มาพูดถึงการทำงานของสกิล Discharge นะครับ Discharge เป็นสกิลเวทนะครับ ความแรงของสกิลขึ้นอยู่กับธาตุและเวทของตัวละครนะครับ ปกติการทำงานของ Discharge นะครับ เราจะไม่สามารถกดใช้ได้นะครับ ถ้าตัวละครไม่มีสถานะชาร์จต่างๆนะครับ โดยชาร์จหลักๆของเกมมีอยู่สามชาร์จนะครับ Frenzy Charge ชาร์จเพิ่มความเร็วในการโจมตีและร่ายเวทนะครับ เมื่อตัวละครได้รับ Frenzy Charge และกดใช้ Discharge ตัวละครจะทำการระเบิดเป็นน้ำแข็งนะครับ และโดนศัตรูที่อยู่ใกล้ๆตัวละคร Power Charge ชาร์จเพิ่มโอกาสโจมตี Critical นะครับ เมื่อได้รับชาร์จแล้วใช้สกิลนะครับ ใช้สกิล Discharge ตัวละครจะระเบิดเป็นสายฟ้านะครับ Endurance Charge นะครับ ชาร์จเพิ่มความถึกให้ตัวละคร เมื่อได้รับชาร์จและกดใช้สกิล discharge ตัวละครจะระเบิดเป็นไฟนะครับ ถ้าตัวละครมีทั้งสามชาร์จนะครับ ไฟน้ำแข็งสายฟ้านะครับ มันก็จะระเบิดพร้อมกันนะครับ ซึ่ง damage จะแรงมากๆนะครับ แต่สายที่ผมจะแนะนำนี้นะครับ damage จะเป็นสายฟ้าเป็นหลักนะครับ การเซตสกิล gem นะครับ สกิลแรกให้ใช้ไซโคนครับ เราจะใช้เป็นสกิลหลักในการโจมตีเพื่อให้ discharge ทำงานครับทำไมต้องใช้ไซโคนครับ เพราะว่าการออกสกิลของไซโคนหนึ่งครั้งนะครับ จะโดนมอนหลายฮิตนะครับ หรือว่าหลายทีนั่นเอง มันจะทำให้มีโอกาสติดคีย์บ่อยนะครับ และสกิล discharge ก็จะระเบิดจากตัวละครของเรานะครับ ไม่เหมือนใช้สกิลสเปกโทนะครับ หรือว่าสกิลปาอาวุธนะครับ ซึ่งโดนหลายทีเหมือนกันนะครับ แต่บางทีตัวละครไม่ได้อยู่ใกล้กับศัตรูนะครับ discharge ที่ระเบิดออกมาก็ไม่มีประโยชน์นะครับ gem ที่สองครับ Cast on Critical นะครับ เมื่อใช้ไซโคนติดคีนะครับ Cast on Critical จะทำการไล่สกิลสกิลเวทที่ลิงก์ไว้อัตโนมัตินะครับ สกิลที่สามครับ Discharge การทำงานของ Discharge ก็พูดไปแล้วนะครับ gem อันที่สี่ครับ Lightning Penetration ครับ Discharge สายที่เราเล่นเป็นธาตุไฟฟ้าเป็นหลักนะครับ ใช้เพื่อหักหักล้างธาตุไฟฟ้าของ monster นั่นเอง ใช้เพื่อหักล้างกันธาตุไฟฟ้าของ monster นะครับ แต่ที่แนะนำไม่ใช้ก็คือ Ice Nova นะครับ สกิลเวท damage น้ำแข็งนะครับ ที่แนะนำเพราะว่าในผังสกิลนะครับ เราจะอัพ Element Equilibrium นะครับ ซึ่งจะทำให้มอนที่โดน Ice Nova นะครับ damage ธาตุน้ำแข็งจะกัน damage ธาตุน้ำแข็ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่จะโดน Discharge ซึ่งเป็นธาตุไฟฟ้าของเราแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เหมือนกันนะครับ ถ้า monster โดน Discharge ก่อนนะครับ ธาตุไฟฟ้าไปก่อน monster จะกันไฟฟ้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ว่าจะโดน Ice Nova ธาตุน้ำแข็งแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ อีกหนึ่ง gem ที่ใส่เข้าไปครับ Life Leech ใช้เพื่อให้ Discharge และ Ice Nova ดูดเลือดครับ เพราะว่าการใช้ไซโคนสกิลกายภาพของเราไม่สามารถดูดเลือดได้นะครับ เพราะว่าสกิลไซโคนค่อนข้างเบานะครับ ส่วนใครมีรูที่หกครับ Increase Area of Effect นะครับ เพิ่มระยะของสกิลนะครับให้กว้างขึ้น อีกหนึ่งสกิลที่ใช้นะครับ Whirling Blade ครับ เอาไว้ใช้เพื่อเป็นการเคลื่อนที่ของตัวละครนะครับ แล้วก็หลบการโจมตีของ monster เป็นหลักนะครับ gem ที่ใช้มี Faster Attack และ Blood Magic นะครับ ใช้เลือดในการออกสกิลแทน mana นะครับ สกิลป้องกันตัวนะครับ เช่นเคยนะครับ Immortal Call นะครับ สกิลป้องกัน damage นะครับ เมื่อ Immortal Call ทำงานนะครับ ตัวละครจะไม่ได้รับ damage ครับ แต่ไม่สามารถกัน damage ประเภทธาตุและ Chaos นะครับ แล้วก็ใช้คู่กับ gem Cast When Damage Taken นะครับ เพื่อให้สกิลได้เองนะครับ อีกหนึ่ง gem ที่ใส่เพิ่มนะครับ Increase Duration ครับ ใช้เพื่อเพิ่มเวลาการทำงานของ Immortal Call ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ สกิลคำสาปที่ใช้นะครับ Assassin Mark และ Punisher Mark นะครับ เหตุผลหลักๆที่ใช้นะครับ เพราะว่าเมื่อเราฆ่ามอนครับ เรามีโอกาสได้ Frenzy Charge และ Power Charge นะครับ ซึ่งใช้ในการไล่สกิล Discharge นะครับ โดยจะลิงก์ gem ไว้กับ Cast When Damage Taken ที่เลเวลหนึ่งก็พอนะครับ เพื่อว่าให้สกิลคำสาปนี่ไล่บ่อยๆนะครับ ไอเทมที่ใช้นะครับ อาวุธครับ Dagger นะครับ ที่ให้ใช้ Dagger เพราะว่าในผังสกิลที่เราอัพนะครับ มันจะมีการเพิ่มโอกาสโจมตี critical ค่อนข้างเยอะนะครับในผังสกิล option ที่ควรมีในอาวุธนะครับ โจมตีเวทนะครับ เพิ่มโอกาสติดครินะครับ แล้วก็ความเร็วในการโจมตีครับ อีกหนึ่งชิ้นนะครับที่สำคัญมากๆ ต้องมีเลยนะครับ เสื้อ Wall Protector นะครับ เสื้อ Wall Protector จุดเด่นของมันก็คือเมื่อเราโจมตี monster ติดครินะครับ มันจะได้ Power Charge นะครับ ชาร์จสีฟ้านะครับ ซึ่งจะทำให้เราใช้ Discharge ได้นะครับ ต้องมีนะครับห้ารูขึ้นไปนะครับ สีที่ผมใช้ก็เขียวเขียวเขียวสองอันนะครับ น้ำเงินสองอัน แล้วก็แดงหนึ่งอันครับ หัวให้ใช้แรดเนสนะครับ หรือว่าหมวกหนูนะครับ เพราะว่ามันจะเพิ่มค่าโอกาสติดคีนี่เยอะมากนะครับ ส่วนถุงมือมาริกาโลก็ได้นะครับ หรือว่าถุงมือหลบหลีกธรรมดานะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกัน ไม่ไม่สำคัญสำคัญน้อยกว่าหัวนะครับ เพราะว่าบางทีเราใช้ถุงมือมาริกาโลกันธาตุเราอาจจะไม่พอนะครับ เข็มขัด เข็มขัดเลือดก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าใครมีงบหน่อยก็ใช้เข็มขัดดูดเลือดจากธาตุสายฟ้านะครับ ซึ่งราคาก็แพงอยู่เหมือนกัน รองเท้าก็หลบหลีกนะครับ เลือดกันธาตุครับ เครื่องประดับแหวนแหวนขี้นะครับ เลือดกันธาตุนะครับ แล้วก็โล่นะครับหลบหลีกเลือดกันธาตุเหมือนกันนะครับนำอีกหนึ่งชิ้นนะครับสำหรับคนมีงบสูงๆนะครับก็คือสร้อย War Devotion นะครับสร้อย War Devotion จะทำให้เราได้รับ Endurance Charge นะครับซึ่งจะทำให้ Discharge นี่ ได้ระเบิดธาตุไฟเข้ามาอีกนะครับความแรง นี่จะเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวเลยนะครับสำหรับคนมีงบนี่ รักที่จะเล่นสายนี้นะครับให้แนะนำให้ซื้อมานะครับมาในส่วนของการอัพสกิลกันบ้างนะครับ เริ่มแรกก็นี่ครับอัพขึ้นไปของความเสียหายธาตุครับ มาเรื่อยครับลงมาที่เลือดครับมาเส้นนี้ให้ ให้ไปทางเส้นนี้ก่อนครับขึ้นไปข้างบนครับเพิ่มคีโจมตีคีนะครับ แล้วมาเอาชาร์จครับเพิ่มชาร์จ power charge อีกหนึ่งลูกนะครับแล้วก็มา เพิ่มคีของ dagger ครับตรงนี้ ทีนี้ก็มาทางนี้นะครับเพื่อมาเอาเลือดนะครับไม่เพราะว่า ดูดเลือด กายภาพของเราไม่ค่อยมีผลแต่ที่มาก็ ที่มาเอาเพราะว่าจะเอาเลือดนะครับ แล้วก็ลงมานี้ครับเพื่อเอา acrobatic acrobatic มันจะมาอัพตอนหลังก็ได้นะครับหรือว่า สำหรับใครที่ ไม่ใช้แล้วไม่ตายนะครับก็ไม่ต้องอัพนะครับแต่ว่าที่ผมเล่นนี่อัพดีกว่านะครับเพราะว่า ผมตายนะครับ ช่วยได้เยอะนะครับ acrobatic นะครับ ลงมาข้างล่างนะครับเพื่อมา เอาคีนะครับเพิ่มคีเดินเร็วนะครับ หลบหลีกมาครับ มาที่ War Pack นะครับ ปกติการ ถ้าเราไม่อัพ War Pack เราจะ ดูดเลือด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสมมติดูดร้อยก็ดูดร้อยครับแต่ว่าเลือดมันจะค่อยๆเด้งขึ้นมานะครับ แต่เมื่ออัพ War Pack แล้วครับ เลือดที่เราเคยได้เต็มร้อยครับก็จะได้แค่สี่สิบนะครับแต่ว่ามันจะไม่เด้งนะครับจะไม่มีการ regen ค่อยๆเด้งขึ้นมาครับมันคือว่าพอเรา พอ discharge ระเบิดปุ๊บ เลือดมันก็จะขึ้นมาเลยนะครับ ให้อัพด้วยนะครับ จำเป็นนะครับขึ้นมาครับ มาทางข้างบนนะครับเพื่อเอา Element Equilibrium นะครับ อย่างที่พูดไปนะครับถ้า เราโจมตีธาตุไฟมันก็จะกันธาตุไฟ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ว่าจะโดนน้ำแข็งกับสายฟ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็กลับกันนะครับ ถ้าโจมตีสายฟ้ามันก็กันธาตุสายฟ้าครับ แต่จะโดนไฟและน้ำแข็ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันครับ ตรงมาครับ เพื่อเอาเพิ่มโอกาสติดคีของสกิลระยะประชิดครับ เพิ่มเลือดครับกันธาตุ ลงมาเอาบัตร magic ตรงนี้ครับ ใช้พลังชีวิตแทน mana ในการออกสกิลครับ ทีนี้ก็ขึ้นไปข้างบนได้เลยครับ ไอ้ อัพ ขึ้นมาข้างบนครับ อัพทาง Element Damage ตรงนี้ก่อนครับ แล้วก็มาที่เลือดครับ ไปครับเส้นนี้เลือดครับ แล้วก็เพิ่มระยะของสกิลนะครับ การอัพสกิลในแพท หนึ่งจุดสาม ที่ผมเล่นก็ ประมาณนี้ครับ